มีเรื่องหนึ่งที่แม่จะต้องบอกแต่ว่ามันจัดการยังไงก็ไม่ได้ก็คือ
เรา ทำทุกทางละ
เราอาจจะมีเพจคือชื่อนางแมวป่า ไม่ว่าจะเป็น TikTok IG หรือว่า Facebook คลิปต่างๆ มันจะมาจากเพจที่ชื่อว่านางแมวป่า
เราไม่เคยมีเพจแยกรายการถูกปะ
โอบกี้ซด
อบกี้โชดอบโชย
กี้ชดโอบโชย
กี้โอยอบเอะอะไรไม่มี
ไม่มี แล้วพรุ่งนี้เขาจะดูดคลิปเราไปลง แต่ความน่าประทับใจคือเขา
แปะ
ทำได้คมชัดกว่า
แล้วแปะอะไรที่ไม่ดีด้วย
แปะพวกเว็บพนัน
เว็บพนัน
เรามีการไปลงบันทึกประจำวันเวลาเผื่อหลวงท่านมารวบเรา
ก็จะบอกว่าไม่เกี่ยวกับฉันจ้า
เฮ้ยไม่ใช่เรานะ เราแจ้งไว้แล้ว แต่พอไปแจ้งก็จะมีมาเรื่อยๆ
ความน่าสนใจคือว่ายอดวิวเขาดีมาก
engagement เขาดีมีคอมเมนต์แล้วก็
แล้วแบบน่าจะมีรายได้ที่ดีด้วย
ภาพมันคมชัดมากจนเรารู้สึกว่าออกไปทาบเขามาอยู่นางแมว
ให้เขามาทำอาชีพในที่สว่างดีกว่า
คือ มาที่สองแล้วเอาลิงก์การพนันออกเพราะลูกเราเล็ก
ใช่
แต่ว่าเราก็พยายาม report แต่ว่าเขาก็สู้กลับทับใจมาก
เชื่อว่าบางท่านน่ะไปกดตามแล้วก็คอมเมนต์โดยที่ไม่ทราบว่ามันเป็นไม่ใช่ของเรา
ใช่
ไปแชร์เขา
ถ้าหนูดูอยู่หนูมาทำงานกับแม่ไหมคุณอย่าอยู่ในที่มืดเลย
แม่ต้องพูดเป็น
คุณมาทำงานในที่สว่าง
5 ภาษาแม่พูดไป5ภาษา
หนีห้องเงาวะ
是总在个是是是是是是是
โดนแชร์เหรอ
หลอดรอแป๊บนึง
ตำรวจมา แป๊บนึงตำรวจมาจับพวกเราเราขอตัวไปก่อน
ไม่จะบอกว่าคลิปเราทำอย่างยากลำบากเนาะคอนเทนต์ต่างๆอะไรเงี้ยอย่ามาดูดไปเลยจริงๆอ่ะเราให้แชร์จากเพจเราจากของเราดีกว่า
ค่ะ คือ อย่างน้อยอย่าติดเว็บพนัน
<laughs> ใช่
ถ้าเห็นมันเป็นลิงก์พนันอะไรไม่เกี่ยวกับเราเลยถ้าดูอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นเพจกี้ชดโอบโชยแล้วมีอะไรนะ
อบ
กี้โอบชด
กี้อบโชด
โอบกี้ซดโอบกี้กินแซบอะไรที่พูดมา
อบกี้โซด อบกี้กินแซ่บดีว่ะ
ดีกว่าชื่อ ถ้าดูอยู่อยากออกจากที่มืดอยากหางานทำ
มากับเราสิคะ
อีเมลมาตามที่ขึ้นให้นี้ค่ะสมัครมาอยู่นางแมวดีกว่าภาพหนูก็ลงคมชัดกว่าทีมเรา
ทำได้ดี
คลิปหนูก็หาจังหวะตัดไปโชะโชะจั่วหัวน่าสนใจ
จังหวะเป๊ะชัวร์นะคะ
สมัครมาช่วยคิมเถอะค่ะ
แล้วเฉลยนางท้าทายโดยการตัดส่วนนี้ทั้งหมดไปลงในที่บอก
ถ้าคุณเอาตรงนี้ไปเราอีกคุณยอมแล้วนะ
หัวใจคุณมันน่ากราบ